เอาละครับ
เอาเล่นมาเถอะ
คุณนะเรียบ เอาครับอือ
ก่อนก่อน
โอ้โอ้ปลาเต้นฮะนะ
เนี่ยพูดมากอ่ะ
เนี่ยนะ
เนี่ยหมดนะ
อู้ปลาเต้นยังไงกี่ โอ
เออ้
ยปลาละหลวงโอ้ ว่าแล้วไงหันปลาเต้นครับปลาละหลวงโอ
ลาหลวง้
ย
เนี่ย
ใหญ่ๆเลยโอ้โห ดู
ไงยิ้วเนี่ยโอ้
โอ้
เจ้า
เอาเลยนี่ครับนี่พันซีไดกี้ครับเนี่ยมังกรครับ
ตัวใหญ่เนี่ย
พระสิว
น้องนี่ครับ เชิญครับ
แก้หนาวครับแก้หนาวนี่ครับของแก้หนาวเขา
เออเสียท่าว่าอัน
หมูครับ
ไอ้เงี้ยน้องเขาเริ่มลอยล้อแล้วน้องเดียวนี่นะ
กับแก้มเขา
แก้วหาย
อ้าว
แก้วหาย
อ้าว
แก้วหายเนี่ย
เออแก้วตกเกีย
แก้วล้นเลยเว้ย
เออน้ำเลิกกี้นะกะ
นิดน้อยแล้วหายก็
มีน้อยอยู่ฮะนะ
แก้วหาย
เอ้ยนะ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 
โอ้นี่เนี่ยเอ
เอ้ ยนี่นี่
อ
หนาวครับหนาววะหนาววะ
นิดหนึ่งครับ
แข็งหน้ารอรอ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
รอ
นิดหนึ่งบอกร้อนหนาวหักไหนก็ได้นี่
รอ
อ่ะ
ครับผมชนแก้วครับ
ไอ้รถ เออ รุ่นไหน นี่
โลกโชว์งามๆเนาะ โลกโชว์งามๆเนาะ
พอเป็นงั้นวะ โอ้เดี๋ยวคนแก้วหนึ่ง จับไปเดี๋ยว
เออข้าก็
เออแวมนี่มัน
มันของแหลกของ
ของนี่ของนี่น่าจะน้อยไปหน่อย
โอ้ครับ
อืม เก็บเกินของแล้วนะ
ปรากฏก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่
โด
นั่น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 
นะครับผม จอหลวงครับ
ย้อนหลวงอยู่นี่ฮีโร่